ผมอยากจะมาไล่เรียงหัวข้อใน Module ที่ 2 กันสักหน่อยนะครับ เกี่ยวกับทำเลนะ ในข้อที่1นะครับทำไมทำเลที่ไม่ดีเนี่ยคลินิกเนี่ยผมใช้คำว่าเตรียมเจ๊งได้เลยนะ คือมันฟังเป็นคำพูดที่แรงนะครับ แต่ว่า ทำเลที่ไม่ดีเนี่ยมันกู้ยากมากนะครับ แล้วผมจะมาอธิบายว่าทำไม แล้วก็มี case study ในหัวข้อที่ 1 2 case study นะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณหมอมักพลาดในเรื่องของการเลือกทำเลคืออะไรนะครับ ผมจะมีตัวอย่างทำเลที่ไม่ดีนะฮะ ตรงนี้สำคัญมากคุณหมอจำได้จำจดได้โหลดจดอะไรนะครับ เพราะว่า ถ้าเราทราบเนี่ยโอกาสที่คุณหมอจะไปจั่วหัวเลือกทำเลที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ นอกจากนั้นนะฮะคุณหมอก็ต้องรู้ครับ อันที่ 4ทำเลที่ดีและเป็นอย่างไรนะครับ คือไม่ดีก็ต้องรู้ดีก็ต้องรู้ แล้วก็ผมจะมาวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของทำเลแต่ละแบบเนี่ยทำเลมันมีหลายแบบมากเลยนะครับ ตึกแถวในห้างที่ดินเปล่า หรือแบบโอ้โหเยอะแยะในปั๊มอ่ะล่าสุดหลังๆนี่เราเริ่มเจอนะครับ หรือว่าในวิลล่าต่างๆ ที่มันเป็นห้างที่มันไม่ใช่ห้างแบบติดแอร์ครับแบบห้าง open เนี่ยเหมาะไหมนะเพราะเราก็เริ่มเจอแบบนี้เยอะขึ้น เรามาวิเคราะห์กันนะ ผมจะวิเคราะห์ข้อเสียและข้อดีข้อเสียแต่ละแบบเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย แล้วก็เหมาะกับไม่เหมาะในแต่ละสถานการณ์เหมือนกัน เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคลินิกที่เราจะเปิดด้วยว่ามันเปิดแนวไหนนะครับ ข้อ 6 ครับก็คือเทคนิคเช็คคู่แข่งและกลุ่มเป้าหมายด้วยการลงภาคสนาม ก็คือในแต่ละทำเลมันจะมีคู่แข่งนะฮะซึ่งการมีคู่แข่ง เป็นยังไง แล้วก็กลุ่มเป้าหมายหรือว่าคนไข้เนี่ยเป็นยังไงเนี่ยมันสำคัญกับการวางแผนว่าเราจะเปิดคลินิกหน้าตาไหนด้วยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นสิ่งที่คุณหมอควรจะมีความรู้พร้อมกับเทคนิคการลงภาคสนามแบบง่ายๆ ส่วนคนที่เขาได้ทำเลดีเนี่ย เขาทำยังไงเนี่ยสำคัญนะประมาณ คือคล้ายๆกับว่าไงดีฮะคนที่ได้แฟนหล่อเนี่ยเขาทำยังไงถึงได้แฟนหล่อนะฮะ ผมก็จะ มาชี้ให้ดูนะว่าไอ้หมอฟันที่เขาเปิดแล้วได้ทำเลดีๆเนี่ยเขาไปทำยังไงถึงได้มาน่านะครับ มาเผยเคล็ดลับเล็กน้อย จริงๆก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากหรอกครับ ถ้าได้ฟังก็จะอ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะ แล้วก็สุดท้ายครับ ผมจะสอนการใช้ checklist Dr. Most Parallel Model นะครับว่าไอ้โมเดลเนี่ยที่ผมคิดขึ้นมานะครับ ว่ามันจะมาใช้ช่วยให้คุณหมอเลือกทำเลที่ดีได้อย่างไร ผมจะสอนวิธีการใช้อย่างละเอียดนะครับ แล้วก็คุณหมอจะได้เอาไปทำเป็น